สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ วันนี้บ่มีหยังหลายนะครับ พอดีว่า มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ ว่าให้สอนวิธีการ ต่อยางนะครับ ว่าเขาต่อแบบใดนะครับ ยางที่ใส่ก็ จะเป็นยางที่มัดบั้งไฟโบกโดยเฉพาะนะครับ ยี่ห้อที่ผมใส่ จะเป็นยางแก้วยี่ห้อ ที โอ ครับ บริษัทเดียวกันกับ เอ็ม พี ครับ วิธีการต่อ นี่ครับ ตัวนี้ผมต่อไว้นะ ต่อแบบรวดเร็วแบบง่ายๆนะครับ เป็นการต่อที่ช่างต้นใส่ประจำนะครับ นี่ครับ เอายางมาเส้นหนึ่งก่อนจั่งซี้ แล้วก็ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ สอดมือเข้าไปแบบนี้ ดึงเข้ามาจั่งซี้นะ ดึงแบบนี้ เฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้นะครับ สอดมือเข้าไป จั่งซี้นะครับ สอดมือเข้าไปหม้อง ยางจั่งซี้นะครับ เราก็มาดึง ดึง ดึงเอาหม้องนี้นะครับ ดึงเอาหม้องนี้ นี่ครับ มันก็จะมัดไป โดยอัตโนมัตินี่ครับ ดึงเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ ให้เอาเราเอามือสอด สอดเข้ามาในฝั่งนี้นะครับ ดึงนี่สิ นี่ครับ นี่ส่วนยางอีกส่วนหนึ่งนะครับ เอาเกาะหม้องใดหม้องหนึ่งก็ได้นะครับ หาหม้องเกาะหม้องใดหม้องหนึ่ง นี่ครับ ดึงเข้ามาจั่งซี้ นี่ครับ ดึงเข้ามาจั่งซี้ เราก็เอานิ้วหนึ่งนี่ เกาะยางเส้นหนึ่งนี่ครับ ดึงมา นี่ครับ แต่ละเส้นดึงกลับมา โดยใช้มือจั่งซี้นะครับ ดึงเอายางเส้นหนึ่งเส้นใดก็ได้นะครับทีละเส้น นี่ครับ ฟึบ ฟึบ เอาลุกเข้ามาจั่งซี้นะครับเอาลุกเข้ามาจั่งซี้ เราก็ดึง นี่ครับ ฟึบ อ่าจับเอาส่วนทางนี้ ฟึบ ดึงเข้ามา นี่ครับ มันก็จะเกิดการมัดกันจั่งซี้ นี่ครับพี่น้อง จะมัดกันเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราต่อทีละสองเส้น ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับ ต่อทีละสองเส้นครับ ถ้าต่อทีละสองเส้นเราก็ดึงทีละสองเส้นเลย นี่ครับ เราก็เอายาง เราก็ดึงเอายางออกมาสองเส้น สอดเข้าไปในรูนี่ครับ สอดเข้าไปในรู ให้มันได้จั่งซี้นะครับ นี่ครับ เราก็จับยางสองเส้น จับยางสองเส้น นี่ครับ จับยางสองเส้น ดึงแบบเดียวกัน นี่ครับ จับยางสองเส้น ดึงเข้ามาสิ ปึ๊บ ดึงเข้ามา ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะต่อกันโดยอัตโนมัติ แบบเดียวกันกับหนึ่งเส้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงเข้ามาสิ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็